สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับผมเฟิร์นมนตรีอีซูซุเมโทรนะครับวันนี้หลังจากคลิปที่เราทำไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับเกี่ยวกับกลิ่นอับกลิ่นชื้นในห้องแอร์คราวนี้เรามาพูดเกี่ยวกับแอร์เหมือนเดิมนะทุกท่านทราบกันหรือเปล่าครับว่าในแบรนด์ของอีซูซุนั้นมีช่องแอร์ทั้งหมดหกทิศทางด้วยกัน เนาะมากันที่ทางแรกเลยช่องแรกเลยคือช่องด้านหน้าคอนโซลนั่นเองนะครับ ช่องนี้สามารถปรับ ลักษณะของทางเดินแอร์ได้ให้ไปทางซ้ายทางขวาถึงทางตรง ต่อมาคือด้านข้างนะครับด้านข้างของคนฝั่งนั่งคนขับ นะจุดที่สองจุดที่สามนี่เลยครับคอนโซลด้านล่าง จุดที่สี่นี่เลยครับข้างประตูนั่นเอง จุดที่ห้า คอนโซลด้านหน้าของกระจก และจุดที่หกถ้ามี ในรุ่นที่ มีคอนโซล ฝั่งคนนั่งนี่คือจุดที่หกของ อีซูซุครับที่เป็นทางเดินแอร์ของเราทุกท่านวันนี้ได้ทราบแล้วที่สำคัญนี่ครับอยากจะบอกถึงตัวนี้ ในการใช้งานของเขาความหมายของเขามันคืออะไรนี่เลยครับ หน้าปัดในการใช้ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับตรงกลางเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับระบบของการใช้แอร์โดยเฉพาะ จุดแรกเลยมาจุดนี้เลยครับน้อง ซูมมา จุดนี้คือ ที่เปลี่ยนทิศทางของการ ออกของช่องแอร์เนาะว่าจะเปลี่ยนเป็นทิศทางพุ่งด้านหน้าหรือพุ่งด้านหน้าและด้านล่างหรือจะพุ่งด้านล่างเพียงอย่างเดียวนะครับสองมาตรงนี้นะครับใกล้ๆกันตรงนี้คือ สัญลักษณ์ของการไล่ฝ้า นะจุดนี้ เป็นการปรับพัดลมของแรงลมของแอร์นั่นเองนะครับ ตัว A ทับ C คือสัญลักษณ์การเปิด ความเย็นของแอร์ให้ทำงานหรือไม่ทำงาน จุดต่อมาที่เป็นสัญลักษณ์สีฟ้าๆแบบนี้นะครับเป็นการปรับระดับความเย็นของแอร์นั่นเอง นะเราสามารถปรับอุณหภูมิได้ตรงนี้ปรับอุณหภูมิความเย็นได้ตรงนี้เลยครับว่าจะเอาความอุณหภูมิที่เย็นมากหรือเย็นน้อยเท่าไหร่นะครับและจุดสุดท้ายที่อยู่ในส่วนนี้ทั้งหมดนะครับคือตัวนี้เลยครับตัวนี้จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่เป็นลูกศรว่า วนอยู่ข้างในหรือพุ่งเข้ามาข้างในหมายความว่าใช้อากาศภายในรถหรือใช้อากาศจากภายนอกรถเข้ามาภายในตัวรถนะครับแนะนำครับใช้ตัวอากาศวนที่อยู่ภายในรถนะครับผม สำหรับวันนี้เกร็ดความรู้ที่ผมได้เอามาฝากคงมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไว้ด้วยคลิปหน้าและคลิปต่อๆไป มีมาให้ท่านทุกท่านแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
세상을 뒤집어 찾으려 해. 오직 너로 완결된 이야기를.
모든 걸 잃어도 난 너 하나면 돼.